ลงอักแรงกงกลางบุญตักเลยได้หรอก
เด็กน้องไม้ไม่เคยได้ขึ้นเลย
พามาเบิ่งลำไยเด้อมื้อนี้
ดีแล้วมานะได้มาน
อยู่นำผู้บ่าว
ถึงมือใช่ไหมไป
วางวางไว้ให้นะ <laughs> เหมือนจงวางให้เขาเลย
เออของลุงก็จะทำกี่ปีวะ
ฮะ
นี่
ไม่ใหญ่เลย
30 กว่า
30
ใกล้ๆ 40
เกือบ 40ไอ้ยก็37ปี
รุ่นแสงเดือนแล้ว รุ่นนั้นแหละรุ่นนี้น้องมัน รับดวนน้องไม่แสงเดือนสมัยนั้น
เบิ่งแล้วบ่แกยันจะนอนรับ ยังบ่ฮู้เรื่องเขาเลย
พามาเบิ่งหมู่เพิ่นสองคนอยู่นำกันหลังจากเสร็จภารกิจแล้วก็ เลยถ่ายมาให้พ่อแม่พี่น้องเฮาได้เบิ่ง เสร็จภารกิจนำกันแล้วเด้มื้อนี้แป๊บเดียว
เลยกูไม่ลงกูมวยตื้น
เราอยู่ใกล้คลอง
ก็เลยถ่ายให้มาให้พี่น้องเบิ่ง
กัดกับ
เขาแล้ว เสร็จเรียบร้อยนำกันแล้วก็ ถ่ายมาให้พี่น้องเบิ่งเพิ่นอยู่นำกันเนาะ
ไอ้เลยเจ้าที่ตู้
ก็บ่มีหยังนำเสนอก็มีแต่เก่าๆอยากให้พวกเขา
จะเราจะไปถึง
ก็อยู่นี่ละ
สมหวังได้น้องได้นุ่ง
ไอ้เลยเจ้า
ก็อยู่ในตลาดไหน
ได้ลูกไว้สืบ
บอกตอบว่า
หน่อแทนแนวเนาะ
ไอ้เลย
อร่อยนะไข่ย่าง
เบิ่งตัวผู้เพิ่นงามอีหลีพ่อแม่พี่น้องเฮา
มาจ้า
เอ้ยนี่สเลยกับบุญเลยนะในเวลานี้
ในมือดวงเลยในครั้งเดียวครั้งแรกในจังรู้เชิงจุงไงใน มันมีครั้งเดียววันนี้
นี่ได้ละเว้ยดิ ได้ละลื่นละเว้ย ขนาดเรื่องได้กันละเรียนเลย
แล้วมันภาคมันสมุกดาวดวงดาวกูเลยสมุกรู้กันด้วย และได้เคยไม่ใช่ เมื่อวานสามครั้ง มีสามครั้งอยู่วันหนึ่งคือเมื่อวาน
ก้อนไป
สามห้าครั้งที่สามต้อง
ก้อนดง
ก้อน
เอซี
ก้อน
นั่นโบ ได้เราไปจบบุญแล้วกันเนี่ยเหรอ
เร่ง บุญของไอ้จริงเนี่ย
มันเป็นอะไรบุญอิน
สาธุขอให้สมหวังได้ลูกได้เต้าให้พ่อแม่พี่น้องเฮาได้ชื่นชมในเด้
วันนี้ทีเดียว วันนี้ ไอ้ร้านอยู่
อ
ยังไงก็ไม่
ลำไยเอ้ยเจ้าที่เจ้าภูมิแห่งนี้ก็เด่น
ใช่ เหล้า สี่ครั้งได้เมื่อวาน
บนบานศาลกล่าวขอขมาลาโทษกับสิ่งที่ได้ทำได้ล่วงเกิน
แล้วก็นอน แต่เมื่อวานมันขึ้นหนัก เมื่อวานเจ้าเก้าครั้ง
มื้อนี้ก็ได้
แค่ เจ้าเก้า
อ้าว ไอ้เนี่ยไปเลือกก้าวโว้
ตักเลยกันเนี่ยประมาณหกคน อ้าว
ไอ้ตัวอี
นับเด้หนึ่งสองสามแช่
ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งได้รับรู้เนาะ
แช่แช่เมื่อวานแช่นาน
ความดีใจก็สุดๆก็คิดว่าคือสิได้อยู่เจ้าของช้างตัวผู้เพิ่นก็ว่ามีเปอร์เซ็นต์หลาย
แต่วันนี้
ยอมรับเลย
ตัวผู้ยังไม่ถอดตัวนั้น
ยอมรับแฮงๆยอมรับ
ไอ้นั้นผู้ข้างล่างผู้กับเมีย
คักๆเพิ่นว่าเป็นตาสิติดเป็นตาสิได้ของเพิ่นอยู่เพิ่นว่าโอ้ยสาธุก็บอกว่า
กี่ตัวแล้วแต่ละวัน
ขอให้สมหวังแหน่เด้อจ้ะ บนบานศาลกล่าวไว้สองสามหม่องพู้นล่ะจ้าพ่อแม่พี่น้องเฮาก็ได้
นะพอแล้วเฮ้ยพอแล้ว
ยังป้าตัวจิ้มมือมันแน่
ขอบพระคุณหลายๆที่เป็นแรงอกแรงใจแรงเชียร์ให้ลำไยกับผู้บ่าวได้สมบอกสมหวัง
ไว้ที่ป้าใต้หมดเนาะ
กราบขอบคุณหลายๆเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง FC เฮาช่อง พายลีซอกราบขอบคุณที่ติดตามกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้
โดนจับให้มันมัดให้มัด
ลำไยลีซอได้
มาแล้วเต้นควันหมูไปแล้ว
ถ้ามันมัดจะ
มีอยู่มีก
การ ปล่อยให้อาจารย์
ินได้มีเคียงผู้บ่าวเคียงคู่
และ
กราบขอบคุณหลายๆเด้
ถ้ามีดวงบิดาจะปล่อยให้เขาแสดงกันตัวนึง
อจ้า
ไม่น่า
แต่มาเลี้ยง
เออให้เขาดูเอาไปเลย
ได้เงินวันเลี้ยงเองครับ
มื้อนี้ก็ถ่ายมาให้เบิ่งเพิ่นอยู่นำกัน
ตอนนี้ยังไม่มีการหรอก งานมีโชคมีลาภจริงๆก็
ปลาบปลื้มดีใจ ที่เพิ่น
เข้าแล้ว
เสร็จภารกิจนำกันก็เลยมาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้รับชม
การจะมาคงต้อง 5,000
ได้รับรู้ได้รับเห็นเพิ่นอยู่นำกัน ขอบพระคุณหลายๆเด้อผู้ใหญ่ใจดี
แต่แล้ว ไม่ว่า
ความจริงใจจากคนเลี้ยงช้างที่มีอยู่มีกิน
เหมือนอาจารย์ดูแล้ว เราก็ไม่กินอะไร
ที่มีคะแนนมาให้น้อง
เขาว่าก็ดีเนี่ยคนปัดยากเขาว่าก็ดี
ขอบคุณหลายๆ
มันดีแต่มึงแล้ว พวกกินเหล้าเขาว่ามันดีแล้ว อ้าวดีแหละไปอยู่ในบ้านเขา
มวนมวนมวนว่ามวน
ถ่ายมาให้พ่อแม่พี่น้องเฮาได้เบิ่ง
เขาว่าก็ดี
ช้างงาเพิ่นก็งามเนาะ
เยอะที่เยอะ จะได้ย่อมเข้า
มีทั้งภาษาส่วยภาษาลาวปนเปกันไปเด้อเพราะว่าอยู่นำไทส่วยเนาะ เพิ่นก็มาเบิ่งช้างอยู่นำกัน
เนี่ยดิตึงมาบ่หน่อย
อยากเบิ่งคนบ่เคยเห็นก็อยากเบิ่งคือกันเด้บ่แม่นว่าสิได้เห็นภาพดี
แค่ที่
เยอะนี่
ๆคือจั่งอั่นอยากเห็นก็สิได้เห็นเลยบ่แม่นง่ายๆเด้จ้าซ่อมสิ
ตอนนี้ มาจ้อง มากลา
เขาสิขึ้นซ่อมเขาสิอยู่นำกันได้ก็
ไอ้นั่นเดือนเนี่ย เราก็ใกล้
พากันเบิ่งพากันแยงพากันดูแลซุสิ่งซุอย่าง ความปลอดภัยหลายๆอย่างเนาะ
โดน เดี๋ยว
ก็เลยมาถ่ายนำเสนอให้พ่อแม่
จ้า
ป่วยบ่แล้ว
พี่น้องได้เบิ่ง ช่วงที่เพิ่นอยู่นำกันนี่ล่ะจ้า
ตัวปลาใหญ่ป่วยบ่แล้วตัว
เอามือแบะตัวได้แล้วอยู่ของ
ตาโจ้ป่วยบ่แล้ว
บริการคุยบอกแล้วมั้ง
ตัวค่ายใหญ่หัวหน้าค่ายนะป่วยบ่แล้วไปเลย
เพิ่นใหญ่เพิ่นบึกลำไยเฮาก็อ้วนจ้ำม่ำเด้มาอยู่นำผู้บ่าวนี่เพราะว่า อาหารการกินท่านพ่อแม่พี่น้องสนับสนุนเขามาทั้งอ้อยทั้งหญ้าทั้งกล้วย
ฮะ
ซื้อทั้งกล้วยมาให้เพิ่นเป็นเข่งๆเนาะ
มา
มานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้รับเห็นได้รับรู้
เดี๋ยวแล้วว่าจื้อเรา
นำกันกราบขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้าที่
ห้อย
เป็นแรงอกแรงใจให้ มื้อนี้
จริง
ละเนื้อปลานักเรือเบื่อเต้าเต้านึงไอ้เลือด
กำลังซอกปะอุ่นแล้วซอกแล้วพูดแล้ว กำลังอ่อนละ คนไป โอ้ ตลาดเขาจึงไม่ลงไป ตลาดไปหลอดเลย
ตอนแรกทำไมไม่ถากออก ให้มันขึ้นก่อน
เบิ่งเด้อจ้า ผู้บ่าวกับลำไยอยู่นำกัน เสียดายบ่มีภาพเด็ดๆ ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่ง เพราะมันเป็นกฎของยูทูบเนาะ เพิ่นเสร็จภารกิจแล้วก็เลยถ่ายให้เบิ่ง หลังจากที่เพิ่นอยู่นำกันเรียบร้อยแล้ว อยากเห็นอยากพ้อก็ทักแชทอันแม่แขก็ได้เด้อจ้า สิส่งให้เบิ่งส่วนโตมีอยู่จ้า ก็ยอมรับว่าดีใจที่เพิ่นได้อยู่นำกัน บ่มีการข่มเหงน้ำใจกัน ปล่อยก็ขึ้นปุ๊บปั๊บก็เรียบร้อย ก็มาถ่ายให้เบิ่งนี่ล่ะจ้า อยากเบิ่งอยากเห็นก็ทักแชทก็ได้เด้อจ้า สิส่งให้เบิ่งส่วนโต ไอดีไลน์ก็ 0935129566 ละจ้า ถ้าอยากติดต่อสอบถามหยังก็ได้ กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้แหน่เด้อจ้า เป็นกำลังใจให้ลีซอกับลำไยได้อยู่นำกันไปนานๆ ลิโตนฮักลำไยฮักลีซอแหน่เด้อจ้า สงสารลีซอ มีคะแนนสนับสนุนอันอาหารเข้ามาก็กราบขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า ผู้ใหญ่ใจดี ก็กล้าขอแต่นำกับครูกล้าขอ <laughs> บ่กล้าขอก็บ่กล้าขอคือกันล่ะจ้า อันขอบคุณเด้อผู้ใหญ่ใจดีที่เข้าอกเข้าใจก็ได้ กราบขอบคุณหลายๆ เด้อ ขอให้มีความสุขความเจริญในหน้าที่การงาน ปรารถนาสิ่งใดก็ให้สมหวังดังความตั้งอกตั้งใจเด้อจ้า ลำไยเฮานิ่งคักอีหลี สาธุ ขอให้เป็นยังบุญยังคุณแหน่เด้อลำไย ประทานพรมาให้เจ้าของช้างได้เบิ่งดูแลช้างน้อยแหน่เด้อจ้า 5 เดือน 6 เดือนก็ได้ฮู้ว่ามีน้องหรือบ่มีน้อง ก็สินำเสนอให้พ่อแม่พี่น้อง ก็รอเวลา 5 เดือนเฮาจั่งฮู้ว่าเพิ่นสิมีน้องหรือบ่มี แค่นั้นล่ะ มันบ่คือคนเฮาเนาะ ช้างมันต้องใช้เวลา 5 เดือนพู้นล่ะจ้า จั่งสิเบิ่งออกว่าน้องมีน้องบ่จ้า มื้อนี้ก็คือสินำเสนอคลิปนี้ส่ำนี้ละเด้อจ้า กราบขอบคุณหลายๆ สวัสดีเด้อค่ะ สวัสดีสู่ผู้สู่คนเด้อจ้า